แม้ในคืนที่ไร้ดาว Pretty high right now จะส่องแสงสุขสกาวเปรียบดังดาวค้างฟ้าอยู่ที่ตรงนั้นฉันไม่กลัวความมืดมิดแม้ว่าไม่มีสิทธิ์จะสะเอะไปรักเธอ
สาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมครูหนึ่งนะครับ วันนี้ครูหนึ่งก็จะมา reaction ตามคำขออีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นคิวเพลงนะครับที่ขอเข้ามาล่าสุดดีเองนะครับ ก็ทีแรกว่าจะเรียงคิวเลยนะ แต่เผอิญคลิปนี้นะครับเผอิญมีทุกคนขอมาบอกว่าโอ้โหมีแบบว่ามีตามด้วยนะ มีบวกมีอะไรด้วยนะครับ ก็เลยโอเค เมื่อขอมาแบบนี้ก็เลยจัดให้เลยแล้วกันนะครับ ก็เป็นเพลงที่คุณหนึ่งชอบมากๆเลยนะครับก็เพลงนี้ก็นานมากเลยนะ คือเพลงดาวค้างฟ้าเป็นเพลงเก่าของILLSLICKนะครับ เป็นศิลปินฮิปฮอปแบบอันดับหนึ่งต้นๆในยุคนั้นเลยนะฮะ ยุคนี้ก็ก็ดังเหมือนเดิมนะฮะ เป็นตำนานในเมืองไทยที่ยังมีชีวิตอยู่ reaction ไวๆ โอ้โห มีบวกเยอะเลยนะฮะ ดันดันดัน นี่ยังมีชีวิตอยู่ นี่นะครับ แต่คุณหนึ่งก็ติดตามนะผลงานมาตลอดเมื่อก่อนเราร้องเพลงแบบสุดยอดมากๆเลยนะครับนะโอ้โห ดันครับ ตำนานในไทย react เลยครับ โอเค ขอมาขนาดนี้ก็ต้อง react ให้กับทุกคนได้ชมกันแหละนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าคนหนึ่งพยายามไปดูแล้วนะ เพลงดาวค้างฟ้าเนี่ยนึกว่าจะมี เอ็ม วี ไม่มีนะครับ เป็นนึกว่าเป็นเนื้อเนื้อเนื้อเพลงนะครับ เนื้อเพลงนะครับ ดาวค้างฟ้า ขอมาคนหนึ่งก็จัดให้เนาะนะครับ โอ้โห ตั้งแต่ สองพันสิบสาม มากเลยนะครับ ทุกคนนะฮะแต่จะพูดนักเรียนซะงั้นนะฮะ <laughs> วันนี้ติดสอนมานะครับมาขนาดคนหนึ่งไปสอนนักเรียนนะ บอกว่าอะไรนะ อ่า วันนี้แค่นี้แล้วกัน เจอกันคลิปหน้า <laughs> เด็กหัวเราะกันเต็มหมดเลยนะฮะ ยังเมื่อกี้คุยกับทุกคนยังบอกว่านักเรียนเลยนะสลับไปสลับมานะครับ ไม่เป็นไรเนาะพูดผิดพูดถูกก็ก็เป็นสนุกดีอีกอย่างหนึ่งเป็นอีกแนวหนึ่งเนาะนะครับ อันไหนที่พูดผิดไปก็เม้นมาแซวก็ได้นะครับ <laughs> โอเค ไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวมา reaction เพลงในตำนาน เพลงที่คุณหนึ่งฟังในช่วงนั้นแบบโอ้โหดังสุดๆเลยนะครับ ทุกคนก็ฟังเหมือนกันแหละนะครับ เป็นแฟนคลับของILLSLICKนะครับ ดาวค้างฟ้า เพราะเสียงของแรปเปอร์คนนี้เป็นมีเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับ แต่งเพลงเก่งมากแล้วดังมากๆนะครับ โอเค อันนี้เป็นเนื้อเนื้อเพลงเหรอ คุณหนึ่งพยายามหา เอ็ม วี นะ ไม่มีนะครับ อืม ดาวค้างฟ้า และมีอีกอันหนึ่งเนี่ย มันมี เอ็ม วี ดาวค้างฟ้า ILLSLICK นี่เป็นแนว cover หรือเปล่านะครับ แต่เอาเอาเป็นไร เอาแบบเนื้อเนื้อเพลงนั่นแหละ นำมาฟังเพลงด้วยกันนะครับ พร้อม ไปฟังกันครับ ดาวค้างฟ้านะครับ ไป โอ้โห อืม เนื้อเพลง สุดยอด
I double L to the motherfucker S L I C
เนี่ย
W O C
สุดยอดเนื้อ
Legendary แม้ในคืนที่ไร้ดาว pretty high right now จะส่องแสงสุขสกาวเปรียบดังดาวค้างฟ้าอยู่ที่ตรงนั้น
อืม
ฉันไม่กลัวความมืดมิด แม้ว่าไม่มีสิทธิ์จะสะเอะไปรักเธอ แม้ในคืนที่ไร้ดาว pretty high right now จะส่องแสงสุขสกาวเปรียบดังดาวค้างฟ้าอยู่ที่ตรงนั้น ฉันไม่กลัวความมืดมิด แม้ว่าไม่มีสิทธิ์จะสะเอะไปรักเธอ Girl, you already know me.
โอ้โห
I'm a motherfucker W O C see the same O T see the same O me sipping on the codeine on the low key. You know every day they put it up for my homies. I just want you to know you my superstar.
โหฟังสุดยอดมาก
สูงเหลือเกิน but I know who you are. เวลาเธอเดินนะผมไม่เคยละสายตา เมากัญชา every day อยู่เป็นประจำไม่ว่าจะเช้าหรือว่าจะค่ำผมอาจจะพูดไม่ค่อยเป็นคำเพราะดูเป็นลายลุ่มต้องดูคนในการกระทำไม่ใช่ว่ามองแค่เพียงมันผ่านเพราะความคิดผมสวยงามกว่าสิ่งที่เป็นหลายคุณ
โอ้แรป
แค่แงนมองแต่คงไม่อาจเอื้อมจะร้องเพลงให้ฟังและกันถ้าคุณนั้นขาดในคืนที่ไร้ดาว pretty high right now จะส่องแสงสุขสกาวเปรียบดังดาวค้างฟ้าอยู่ที่ตรงนั้น
โอ้โห ฟังกี่ครั้งก็ อ่าปลื้มอ่ะ
ฉันไม่กลัวความมืดมิด แม้ว่าไม่มีสิทธิ์จะสะเอะไปรักเธอแม้ในคืนที่ไร้ดาว
เออไปรักเธอ
pretty high right now จะส่องแสงสุขสกาวเปรียบดังดาวค้างฟ้าอยู่ที่ตรงนั้น
ดนตรีก็อื้อหือ
ฉันไม่กลัวความมืดมิด แม้ว่าไม่มีสิทธิ์จะสะเอะไปรักเธอ
ไปรักเธอ
I can get you out of my mind baby girl you are the best thing in my life You don't kill my vibe ฉันก็อยู่แบบนี้จะไม่ไปไหนจนกว่าจะแดดส่องฟ้า
โอ้ เนี่ย ยากร้องยากมาก
It's time to say bye bye ช่างน่าเสียดายผมไม่มี บีเอ็ม
โห
ดับเบิลยู นี่แต่ว่าในแนวคูมีแต่ชิลกับชิลอาจจะไม่มีมีเลยดนเหลือบิลแต่เป็นคนเดียวที่รักเธอมีแต่อิวกับอิวเธอเป็นซูเปอร์สตาร์อยู่ในทีวีโชว์ส่วนผมได้ดูกัญชาอยู่ในมิวสิกวิดีโอพ่นควัน wherever we go baby let me show you something that you never seen before แงนมองไปที่บนฟ้าก็แล้วเมื่อไหร่ที่เธอน่าจะลงมาจะให้ปีนขึ้นไปคงไม่มีปัญญา
โอ้โหดูกระแสนี้
แต่จะคอยเฝ้าดูจนสัญญา Pretty high right now จะส่องแสงสุขสกาวเปรียบดังดาวค้างฟ้าอยู่ที่ตรงนั้นฉันไม่กลัวความมืดมิด
ส่องแสงสุขเก้าเปลี่ยนน้ำฟ้า ที่ตรง
แม้ว่าไม่มีสิทธิ์จะสะเอะไปรักเธอแม้ในคืนที่ไร้ดาว
ไปรักเธอ
pretty high right now
สนุกในเพลงฟังกี่กี่รอบก็
จะส่องแสงสุขสกาวเปรียบดังดาวค้างฟ้าอยู่ที่ตรงนั้น
เพราะมากอ่ะ
ฉันไม่กลัวความมืดมิด แม้ว่าไม่มีสิทธิ์จะสะเอะไปรักเธอ W O C
โอ้โห โอ้โห เป็นเพลงที่สุดยอดมากๆนะทุกคน โอ้โห บอกแล้วฟังกี่รอบกี่รอบนะครับ เพลงนี้ก็สุดยอดมากๆเลยนะครับ เป็นเพลงที่ ใครหลายคนก็ ติดหู แล้วก็เป็นแฟนคลับของ ILLSLICK เนี่ย เยอะมากๆจริง คนหนึ่งก็เดิน คือร้องได้เกือบทุกเพลงนะ แต่แบบ แต่ถ้าร้องให้แบบเหมือนต้นฉบับนี่เร็วๆเนี่ยคงร้องไม่ได้หรอก นะครับ ฟังแหละ แล้วมีความหมายดีนะ ดาวค้างฟ้า คือบางครั้งเนี่ยเราเห็นว่าดาวมันอยู่บนฟ้า แต่เราแค่ได้มองอ่ะ เราไม่ อย่างเช่นเพลงเนี้ย ไม่เสอะไปรักเธอได้หรอก เพราะเธอเป็น อยู่บนฟ้าที่สวยงาม เหมือนกับผู้หญิงที่สวยงามเลิศสิ่งทุกอย่าง แล้วเราจะแบบ จะไป เขาเรียกว่า ไปจีบมันคงแบบ ไม่มีมีไม่มีอะไรที่แบบจะเป็นไปได้อะนะฮะ แต่เขาเราก็เห็นแบบเนี้ยเออ ว่าดาวมันสวยเนาะ เราก็เชยชม ความสวยความงามปลื้มใจเหมือนเราปลื้มผู้หญิงหลายๆคนนะครับ มันก็ประมาณนี้เนาะ นะครับ อืมก็หลายคนก็ ผมว่ามันน่าจะมี ทุกคนน่าจะมีแบบอ่า รักสาวหลายๆคนนะครับ แล้วก็ ปลื้ม และเป็นผู้หญิงในฝัน แต่ เรามาดูดูตัวเราแล้ว โดยฐานะเราแล้วหน้าตาเราละหรืออะไรต่างๆที่ สามารถเทียบกับเธอแบบ เธอไม่ได้ เพราะเธอเปรียบเหมือนดาวบน ว่าบนฟ้าหรือนางฟ้าต่างๆเราเราก็แค่แบบ คนธรรมดาคนหนึ่ง แต่ไม่ไม่เป็นไรเราก็เป็น มีสิทธิ์ที่จะชอบปลื้ม เหมือนดาราหลายท่านหลายๆท่านแหละทั้งผู้ชายผู้หญิงก็ชอบ คนนั้นคนนี้นะครับ นะแล้วแต่เราก็จะเออรักใครก็ไม่ได้แต่บางอย่างถ้าเราจีบใครก็ไม่แน่นะเราลองจีบด้วยด้วยตัวเราเอาตัวเราไป บางคนที่คนหนึ่งเห็นนะ อาจจะเป็นแบบว่ารักใครเนี่ยแล้วก็ อ่าคือแอบรักแหละแต่ไม่แสดงออกแต่ ดูแลทุกอย่างให้คำปรึกษาทุกอย่างพอสุดท้ายไม่แน่ความรักคนนั้นน่ะอาจจะเป็นคุณก็ได้นะครับ อ่าผมผมผมที่ผมเห็นประสบการณ์หลายๆอย่าง แล้วก็เป็นประมาณนี้นะครับอืมโอเคเชื่อเรื่องความรัก นะทำดีไปครับ นะทำดีก็ได้สิ่งที่อะไรตอบมาตอบแทนมาอย่างดีแน่นอนนะครับ เชื่อว่าความรักทุกคนต้อง เลิศแน่นอนนะครับ โอเควันนี้ทำตามสัญญาแล้วโอ้โหกดบวกเยอะเลยนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะลง ได้ตอนไหนนะครับหรือ ลงได้หรือเปล่านะครับวันนี้คุณหนึ่งอัดไปแล้วนะครับก็ตามใจคนดูนั่นแหละนะครับคนดูขอมาก็จัดให้นะครับทุกวันนี้อัดอัดเพลงเยอะมากนะครับลงวันละสามคลิปแต่ที่จริงจะลงวันละห้าคลิปก็ได้ <laughs> นะฮะแต่ก็ เอาวันละสามคลิปสองคลิปหนึ่งคลิปก็พอนะครับสูงสุดก็สามคลิปเนาะนะครับ โอเควันนี้เพียงแค่นี้แล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องครูหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากินนะครับ แล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ